ประกอบก็คือการเขียน นะครับในรูปผลคูณ ของจำนวนเฉพาะ นะครับ นักเรียน จำนวนเฉพาะที่เรา ศึกษาเนี่ยนะครับก็คือจำนวนที่มีแค่1และตัวมันเองหารลงตัวเท่านั้น เพราะการแยกตัวประกอบก็คือการเขียนอยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะนะครับเช่นครูมี10เนี่ยครูเขียนเป็น2คูณ5อย่างเงี้ยเราเรียกเนี่ยการแยกตัวประกอบเพราะ2คูณ5ได้10นะครับ แต่ถ้าเราเขียน10เท่ากับ10คูณ1เนี่ยเราจะพบว่า10ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะ1ก็ไม่ใช่จำนวนเฉพาะเราจะไม่เรียกว่าการแยกตัวประกอบ นะครับนักเรียนโอเคไหม หรือเรามี24อย่างเงี้ย ถ้าเราเขียน2คูณ2อย่างเงี้ยไม่เรียกว่าเป็นการแยกตัวประกอบ24ต้องเขียนเป็น2คูณ2คูณ2คูณ3เนี่ย นะครับเราจึงจะเรียกว่าการแยกตัวประกอบ ทีนี้ การแยกตัวประกอบนะครับ เราทำได้2วิธี วิธีที่1ก็คือ เราใช้การ แตกออกมาเป็นไดอะแกรมอย่างนี้นะครับเช่น120เราก็ถามว่าเอาอะไรคูณกันได้120ก็คือ12กับ10คำถามต่อไปก็คือ12นี่เป็นจำนวนเฉพาะแล้วยัง ยังก็ต้องแยกต่อไป12คือ4คูณ3 3เป็นแล้วครูก็วงครับ4เป็นจำนวนเฉพาะไหมยังแยกได้อีกก็เป็น2กับ2เมื่อเป็นแล้วครูก็วง เอามาดู10 10ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นจำนวนเฉพาะไหม ไม่ก็ยังแยกได้เป็น2คูณ5แสดงว่า120นะครับเราเขียนอยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเฉพาะมี2กี่ตัวคูณกัน3ตัวคูณกัน มี3กี่ตัวครับ1ตัว แล้วก็มี5กี่ตัว1ตัวอย่างเงี้ย เราเรียกตัวนี้ว่าการแยกตัวประกอบ โอเคไหมถ้านักเรียนเอาพวกนี้คูณกันเนี่ยนักเรียนจะต้องกลับไปได้120วิธีการเช็คง่ายๆเลย2คูณ2คูณ2เป็น8 8 3 24 24คูณ5ก็ได้120ทันไหม นะอ่ะนักเรียนดูอีกนะครับ นะบางคนยังแยกตัวประกอบไม่คล่องนักเรียนดูอ่ะ240 240ผมว่าแยกเป็น24กับ10ก็ได้24แยกยังไงต่อก็ได้6 4 24ใช่ไหม10ก็แยกเป็น2กับ5คือ2คูณ5ได้10เห็นไหม2คูณ5ได้10 24คูณ10ได้240อ่ะ6 6ก็สามารถแยกเป็น2คูณ3ได้6ก็วงนะครับ4ก็คือ2คูณ2ก็วง นักเรียนสังเกตว่าตัวอื่นเนี่ยครูไม่วงว่ามันไม่ใช่จำนวนเฉพาะ เพราะฉะนั้น240ก็เท่ากับ2มีกี่ตัว1 2 3 4ก็คือ2คูณกัน4ตัว มี3กี่ตัวตัวหนึ่ง มี5กี่ตัวตัวหนึ่งเพราะฉะนั้นครูก็จะได้เป็น2ยกกำลัง4คูณ3คูณ5อย่างเงี้ย โอเคไหม แล้วก็ที่ครูเคยสอนไปแล้ววิธีการหาจำนวนตัวประกอบ นักเรียนอย่าเขียนเท่ากับต่อไปเลยนะครับ ไม่ถูก นักเรียนต้องมาคิดมาโน้ตโน้ตโน้ตครูจะใส่อย่างนี้ จำนวนตัวประกอบก็คือให้เอาเลขชี้กำลังของมันแต่ละตัวเนี้ยบวก1 4บวก1เป็น5 1บวก1เป็น2 1บวก1เป็น2จับมาคูณกัน ตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่20 20 ตัวนี้ก็คือจำนวนที่ ไปหาร 240 ลงตัวเนี้ยมีทั้งหมด 20 ตัว หรือพูดง่ายๆว่าตัวประกอบของ 240 เนี่ย นะครับ มันจะมีทั้งหมด 20 จำนวนที่ไปหารมันได้ลงตัวนะครับ โอเคนะ